ต่อไปขอเชิญคุณ ธิษณา ชุณหะวัณครับ
เรียนท่านประธานที่เคารพค่ะ ดิฉันธิษณา ชุณหะวัณ สสแบบแบ่งเขตกรุงเทพมหานครเขต 2 หรือเขตปทุมวันสาทรและราชเทวีค่ะ ขอสไลด์ด้วยค่ะ พรรคก้าวไกลค่ะ ค่ะ วันนี้ดิฉันมาอภิปรายสนับสนุนร่างกฎหมายพรบ <coughs> สภาชนเผ่าพื้นเมือง พร้อมให้มีกลไกการช่วยสร้าง คุ้มครองสิทธิต่างๆสำหรับชนกลุ่มน้อยและกลุ่มชาติพันธุ์ที่มีอยู่ในประเทศไทยค่ะ เมื่อเราพูดถึงสิทธิที่คนส่วนใหญ่มีนะคะคำถามหนึ่งที่สำคัญและหลีกเลี่ยงไม่ได้ นั่นก็คือส่วนคนส่วนน้อยที่เข้าไม่ถึงสิทธิและบริการสาธารณะต่างๆค่ะ เช่นกลุ่มคนชาติพันธุ์ค่ะ และเสรีภาพในวัฒนธรรมค่ะ และในสังคมที่เป็นพหุวัฒนธรรมอย่างเช่นประเทศไทยนะคะ สิทธิขั้นพื้นฐานควรจะมีเท่าเทียมกันไม่ใช่หรือคะ ไม่ว่าจะเป็นสิทธิในการพัฒนาความรู้พื้นเมือง การเข้าถึงบริการสาธารณสุข สิทธิในดินแดนที่ดินและทรัพยากรด้วยความเท่าเทียม และไม่เลือกปฏิบัติค่ะท่านประธาน รวมไปถึงสิทธิทางพลเมืองและสิทธิทางการเมือง ซึ่งสหประชาชาติเองได้กล่าวไว้ว่ามนุษย์ทุกคนล้วนที่จะได้รับการรับรองสิทธิที่เท่าเทียมกันค่ะ ดิฉันเชื่อว่าประเทศไทยนะคะมีความมุ่งมั่นที่จะปฏิบัติตามภายใต้ข้อตกลงของสหประชาชาติ เช่นเดียวกันค่ะ ท่านประธานคะ ความพยายามที่จะกำหนดหรือบังคับให้สังคมมีวัฒนธรรมอัตลักษณ์เดียวกัน ในสภาพแวดล้อมที่หลากหลายทางเชื้อชาติ หรือพหุวัฒนธรรม ไม่ควรต้องแลกมาด้วยสิทธิของคนกลุ่มน้อย และกลุ่มชาติพันธุ์อื่นๆ ไม่ว่าสิทธิเหล่านั้นจะเป็นรูปแบบการเมืองเศรษฐกิจ หรือวัฒนธรรมก็ตามค่ะขอสไลด์ที่ 3 ค่ะ ประเทศไทยนะคะ อย่างที่เพื่อนสมาชิกได้กล่าวไว้นะคะ คุณนพดลนะคะ ขออภัยค่ะ คุณมานพภูวดลนะคะ ได้กล่าวไว้นะคะว่าเราได้ลงสัตยาบันไปแล้วนะคะ กับอนุสัญญาระหว่างประเทศนะคะ อย่างเช่น อนุสัญญาระหว่างประเทศว่าด้วยการขจัดการเลือกปฏิบัติทุกรูปแบบนะคะ ในวันที่ 28 มกราคม 2546 ค่ะแล้วก็ ICCPR นะคะ หรือว่ากติกาว่าด้วยสิทธิทางพลเมืองและสิทธิทางการเมืองค่ะ เราลงสัตยาบันไปเมื่อวันที่ 29 ตุลาคม 2539 ค่ะ และกติกาว่าระหว่างประเทศว่าด้วยสิทธิทางเศรษฐกิจสังคม และวัฒนธรรม เราลงสัตยาบันไปเมื่อวันที่ 5 กันยายน 2542 ซึ่งมีผลผูกพันกับรัฐของเรานะคะ ในการที่จะปฏิบัติตามโดยสุจริตค่ะ หรือที่เรียกว่า oblige in good faith ค่ะ ภาษาลาตินคือ pacta sunt servanda นะคะ สิทธิเหล่านี้นะคะครอบคลุมในกลไกข้อตกลงและคำประกาศของสหประชาชาติ ไม่ว่าจะเป็นปฏิญญาว่าด้วยสิทธิของบุคคลที่เป็นชนกลุ่มน้อย ทางชาติพันธุ์ศาสนาและภาษา ซึ่งรับรองโดยฉันทามติของสหประชาชาติในปี 2535 หรือปฏิญา สหประชาชาติว่าด้วยสิทธิของชนเผ่าพื้นเมืองหรือที่เรียกว่า UNDRIP ค่ะเพื่อส่งเสริมและคุ้มครองสิทธิของบุคคลที่เป็นชนกลุ่มน้อยทางเชื้อชาติชาติพันธุ์ศาสนาและภาษาทั้งยังคงสนับสนุนความเสถียรภาพทางการเมืองสังคมและรัฐที่พวกเขาอยู่อาศัยด้วยค่ะ หรือว่าตามกติกาว่าด้วยสิทธิพลเมืองหรือ ICCPR ที่ดิฉันได้กล่าวไปขั้นต้นนะคะที่ประเทศไทยลงสัตยาบันไปแล้วนะคะในปี 2539 นะคะท่านมาตรา 27 นะคะเป็นเกี่ยวกับ minority rights หรือว่าชนกลุ่มน้อยโดยตรงนะคะได้บัญญัติไว้ว่าในรัฐทั้งหลายที่มีชนกลุ่มน้อยทางเผ่าพันธุ์ศาสนาหรือภาษาอยู่บุคคลผู้เป็นชนกลุ่มน้อยดังกล่าวจะไม่ถูกปฏิเสธในสิทธิอันที่จะมีวัฒนธรรมของตนเองค่ะหรือนับถือและประกอบพิธีทางศาสนาของตนเองใช้ภาษาของตนเองภายในชุมชนร่วมกับสมาชิกอื่นๆของชนกลุ่มน้อยด้วยกันค่ะซึ่งจากข้อมูลของเว็บไซต์กระทรวงสิทธิมนุษยชนของกระทรวงการต่างประเทศนะคะประเทศไทยนะคะก็ได้เข้าเป็นภาคีแล้วนะคะอย่างที่ฉันได้กล่าวนะคะวันที่ 29 ตุลาคม 2539 มีผลบังคับใช้นะคะในเดือนมกราคม 2540 เป็นต้นไปค่ะต่อให้มีคำจำกัดความของชนกลุ่มน้อยก็ตามนะคะแต่ก็มีการให้คำจำกัดความโดยพฤตินัยนะคะโดยการยอมรับอย่างกว้างขวางและคำจำกัดความนั้นก็เกี่ยวโยงกับ2ปัจจัยนะคะ1คือรูปธรรมอาทิเช่นเชื้อชาติศาสนาวัฒนธรรมและภาษาที่ใช้ร่วมกันค่ะท่าน2นะคะก็คืออัตนัยอย่างเช่นการระบุตนเองนะคะว่าเป็นส่วนหนึ่งของชนกลุ่มน้อยควบคู่ไปกับการได้รับจากสังคมคนส่วนมากค่ะทั้งหมดนี้เป็นเพียงบางตัวอย่างของข้อตกลงร่วมพันธสัญญานานาประเทศที่ควรนำไปปฏิบัติตามโดยสุจริตค่ะท่านรวมถึงประเทศไทยด้วยเช่นกันค่ะสไลด์ที่4นะคะข้อมูลจาก Minority Rights Group นะคะและ Amnesty นะคะมีกลุ่มชาติพันธุ์ต่างๆในประเทศไทยที่ยังต้องเผชิญกับอุปสรรคในการเป็นส่วนหนึ่งของสังคมที่เขาอยู่ด้วยซึ่งแนวทางสำหรับประเทศไทยยังต้องคำนึงถึง 1. สิทธิมนุษยชนขั้นพื้นฐานบุคคลควรได้รับสิทธิมนุษยชนขั้นพื้นฐานและควรเชื่อว่าบุคคลในสังคมมีสิทธิมนุษยชนที่เท่าเทียมกัน 2. สิทธิในสภาชนเผ่าพื้นเมืองค่ะท่านการมีสิทธิ์ของสมาชิกชนเผ่าพื้นเมืองแต่ละบุคคลควรมีสิทธิที่เท่าเทียมกับสมาชิกรัฐสภาแต่ละบุคคลที่มีหน้าที่และความรับผิดชอบที่เทียบเท่ากันค่ะ 3. รัฐควรปฏิบัติหน้าที่ด้วยการเคารพปกป้องเติมเต็มพร้อมกับสร้างกลไกคุ้มครองสิทธิของชนเผ่าพื้นเมืองค่ะเพราะฉะนั้นแล้วการที่มีสิทธิของบุคคลใดบุคคลหนึ่งบ่อยครั้งมักจะมากับการปฏิบัติหน้าที่ของบุคคลนั้นด้วยค่ะที่มีต่อส่วนรวมในทางกลับกันสังคมส่วนมากก็ต้องยอมรับพวกเขาด้วยเช่นกันเพื่อให้ทุกคนได้มีส่วนร่วมอย่างแท้จริงกลุ่มชาติพันธุ์ต่างๆควรได้รับการยอมรับที่เท่าเทียมเช่นเดียวกันสไลด์ที่5ค่ะ ท่านประธานคะกลุ่มชาติพันธุ์คนกลุ่มชนกลุ่มน้อยในนานาประเทศไม่ว่าจะเป็นเชื้อชาติไหนทุกคนล้วนมีสิทธิตั้งแต่เกิดด้วยกันทางนั้นค่ะท่านเว้นแต่หนึ่งรัฐไม่ได้รับการยอมรับสิทธิ์ค่ะหรือสองหากรัฐได้กล่าวให้สัตยาบันสนธิสัญญาแต่ไม่ได้ดำเนินการอย่างชัดเจนตามสัตยาบันที่ให้ไว้กับสหประชาชาติหรือสัญญากับกลุ่มชาติพันธุ์ค่ะซึ่งที่ผ่านมาได้มีการผลักดันวิธีการแก้ไขปัญหาเหล่านี้โดยกลุ่มชาติพันธุ์ชนกลุ่มน้อยในนานาประเทศขอยกตัวอย่างเปรียบเทียบสิทธิการเคลื่อนไหวของชนพื้นเมืองนะคะดังกลุ่มดังต่อไปนี้ค่ะเป็น3กลุ่มด้วยกันค่ะ1คือกลุ่มชาวพื้นเมืองในรัฐ阿拉สกาค่ะ2คือกลุ่มชาวเบอร์เบอร์ในโมร็อกโกและอัลจีเรียค่ะและ3คือกลุ่มชาติพันธุ์ในไทยค่ะสำหรับใน阿拉สกานะคะตามตารางที่ดิฉันขึ้นอยู่นะคะก็จะเห็นว่าชาวพื้นเมืองใน阿拉สกาได้รับการยอมรับอย่างมากจากสภาคองเกรสภายใต้พระราชบัญญัติการระงับข้อเรียกร้องของชาวพื้นเมือง阿拉สกาหรือ Alaska Native Claims Settlement Act ตั้งแต่ปีคศ 1971 ค่ะและ ขออภัยค่ะ ในอัลจีเรียนะคะกลุ่มที่2นะคะมีกระบวนการเคลื่อนไหวทางวัฒนธรรมเบอร์เบอร์ที่ช่วยส่งเสริมพหุวัฒนธรรมซึ่งเป็นอัตลักษณ์พื้นฐานของประเทศโมร็อกโกและอัลจีเรียค่ะและยังเป็นเอกลักษณ์ประจำชาติด้วยค่ะซึ่งชาวเบอร์เบอร์ประสบความสำเร็จอย่างมากนะคะในการถูกยอมรับในสังคมส่วนมากนะคะและกลุ่มชาติพันธุ์ในไทยนะคะมีในพ.ศ. 2550 มีการจัดตั้งเครือข่ายชนเผ่าพื้นเมืองแห่งประเทศไทยหรือที่เรียกว่าคชท.ค่ะท่านและได้เป็นส่วนหนึ่งในกมธ.กิจการเยาวชนสตรีผู้สูงอายุนะคะ และยังคงผลักดันสภาชนเผ่าพื้นเมืองแห่งประเทศไทยท่านประธานคะนานาประเทศส่วนใหญ่ล้วนมีประชาชนชนกลุ่มน้อยทั้งสิ้นค่ะไม่ใช่แค่ประเทศไทยนะคะท่านและยังมีการบังคับใช้สิทธิหลายรูปแบบที่สอดคล้องกับข้อตกลงในสหประชาชาติเพียงแต่ว่าจากกรณีตัวอย่างใน阿拉สกาและชาวเบอร์เบอร์ในแอฟริกาเหนือแสดงให้เห็นว่ารัฐและแต่ละรัฐก็ได้มีการดำเนินการเพิ่มเติมนอกเหนือจากข้อตกลงเพื่อสร้างกลไกที่ทั้งคุ้มครองส่งเสริมและสนับสนุนกลุ่มชนชาติพันธุ์ต่างๆในประเทศของเขาให้มีบทบาทมากขึ้นในสังคมเพื่อช่วยขับเคลื่อนเศรษฐกิจของประเทศค่ะเพราะฉะนั้นการสร้างกลไกความคุ้มครองสิทธิของชาติพันธุ์ต่างๆในประเทศไทยและผลักดันสภาชนเผ่าพื้นเมืองจึงเป็นสิ่งที่ควรให้ความสำคัญและความชอบธรรมค่ะและนั่นคือสิ่งที่รัฐบาลควรคำนึงถึงนะคะถึงบริบทของสังคมในพหุวัฒนธรรมและรับทราบถึงสิทธิของกลุ่มชนชาติพันธุ์ต่างๆควรได้รับค่ะท่านประธานฉันใกล้จะจบแล้วนะคะดังนั้นดิฉันจึงขออยากฝากให้ฝ่ายบริหารได้เข้าใจและคำนึงถึงประเด็นนี้ดังที่ดิฉันได้กล่าวไปคือสร้างกลไกที่ยอมรับสิทธิมากกว่าสิทธิขั้นพื้นฐานพร้อมกับคุ้มครองประชาชนเหล่านี้ค่ะท่านประธานเพราะที่ผ่านมาดิฉันไม่เห็นความจริงจังในมาตรการหรือกลไกความคุ้มครองที่มุ่งมั่น และส่งเสริมการคุ้มครองสิทธิของกลุ่มชนกลุ่มน้อยหรือกลุ่มชาติพันธุ์เลยค่ะท่านประธานที่สอดคล้องกับข้อตกลงของนานาชาติที่เราได้ลงสัตยาบันไปแล้วนะคะหลายทศวรรษแล้วนะคะและดิฉันคิดว่าถึงเวลาแล้วที่ประชาชนเหล่านี้ควรได้รับการยอมรับสิทธิ์ที่พวกเขาควรจะได้ตั้งแต่เกิดค่ะท่านประธานดิฉันหวังว่าทุกท่านในสภาแห่งนี้จะรับทราบสิทธิของคนเหล่านี้และมองเห็นคนเท่ากันค่ะท่านประธานกราบขอบพระคุณค่ะ